เอาล่ะแล้วก็ 11:48 น.ตอนนี้เราไปตรวจสอบสภาพจราจรกับคุณจ้อจราจรกันสักนิดนึงนะคะคุณจ้อ
ครับ ครับเป็นยังไงบ้าง
ครับวันนี้มีการจัดงานนะครับในหลาย ๆ จุดของกรุงเทพมหานครครบเลยนะครับแล้วก็มีพิธีซ้อมรับพระราชทานปริญญาบัตรอีกที่สวนอัมพรการจราจรค่อนข้างขวักไขว่ครับเที่ยงนี้ครับ ครับ สวัสดีครับกิติพันธ์นุไตยกุลครับกับจอจราจรมาแล้วนะครับสำหรับวันนี้ครับมีความขวักไขว่ค่อนข้างจะสูงนะครับมีการจัดงานทั้งทิศเหนือตะวันออกนะครับตรงกลางที่ศูนย์สิริกิติ์ครับและที่ศูนย์อัมพรก็มีการซ้อมรับพระราชทานปริญญาบัตรด้วยนะครับอย่ารอช้าครับไปดูครับเพราะว่าการจราจรคือ dynamic นะครับดูนะครับว่าณขณะนี้เป็นยังไงบ้างนะครับทางด้านตอนเหนือของกรุงเทพมหานครนะครับมี Impact เมืองทองธานีอยู่ตรงนั้นนะครับมีความหนาแน่นเหมือนกันนะครับหน้าศูนย์ราชการครับส่วนต่อของบริเวณของคลองประปานะครับมาที่แจ้งวัฒนะนะครับทั้งสองทิศทางครับแล้วก็มีหน้าของเมืองทองนะครับที่ทิศทางมุ่งหน้าไปทาง5แยกปากเกร็ดครับที่มีความหนาแน่นค่อนข้างจะสูงนะครับพ้นไปอีกนิดนึงก็น่าจะคลายตัวนะครับวิภาวดีรังสิตขณะนี้ก็ไม่เบานะครับทิศทางที่จะมุ่งหน้าขึ้นเหนือไปทางพหลโยธินนะครับผ่านดอนเมืองขณะนี้ยังคงหนาแน่นนะครับผ่านดอนเมืองไปดีครับแต่ว่าทั้งสองทิศทางนะครับจากบริเวณของแจ้งวัฒนะนะครับส่วนต่องามวงวานแน่นเลยนะครับณขณะนี้เช่นเดียวกับพหลโยธินนะครับจากต้นน้ำมาสนามกอล์ฟทูปะเตมีโรงพยาบาลภูมิพลนะครับมีความหนาแน่นสูงแล้วก็ล่องผ่านเกษตรศาสตร์ด้วยนะครับณขณะนี้ครับ มาดูทางด้านตะวันออกกันบ้างนะครับไบเทคบางนาอยู่ตรงนี้ครับมีการจัดงานเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนะครับจะเห็นได้ชัดเจนว่าตัวของบางนาตราดยาวเลยนะครับจากบริเวณของศรีนครินทร์แล้วก็ส่วนต่อมาจากวงแหวนซะด้วยซ้ำนะครับมีความชะลอตัวค่อนข้างจะมากครับแล้วก็สุขุมวิทนะครับจุดต่อของรถไฟฟ้าแบริ่งครับเพื่อที่จะเข้าเมืองทั้งสองทิศทางขณะนี้ก็มีความหนาแน่น แล้วก็ค่อนข้างที่จะส่งผลไปที่สุขุมวิทด้านในด้วยนะครับขณะนี้ กรมส่งเสริมการส่งออกครับที่รัชดานะครับเป็นยังไงครับยังเคลียร์อยู่นะครับสำหรับกรมส่งเสริมบริเวณของโค้งศาลอาญานะครับค่อนข้างจะไม่มีปัญหาอะไรครับลาดพร้าวต้นถนนนะครับส่วนต่อของตัวเซ็นทรัล ลาดพร้าวนะครับยังถือว่าใช้การได้ดีครับแกนของพหลโยธินณขณะนี้นะครับยังมีความชะลอตัวนะครับแต่ก็ยังคงพอจะทำความเร็วได้จากเส้นสีที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับแต่ด้านบนเหนือจอซ้ายมือสุดนะครับก็คือรัชวิภาครับมาจากวงสว่างนะครับมีความหนาแน่นสูงนะครับที่จะมาทางรัชโยธินระวังไว้หน่อยนะครับตรงนั้นหน้า SCB นะครับ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันนี้ก็มีการจัดงานเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าตัวของรัชดาภิเษกณขณะนี้ไม่มีปัญหานะครับมีอยู่ตรงเดียวก็คือตัวของพระราม4นะครับโดยเฉพาะทิศทางจากอาคารมาลีนนท์นี่แหละครับจากกล้วยน้ำไทยที่จะเข้าไปในตัวของแยกพระราม4นะครับนอกนั้นทางด้านเหนือของจอนะครับสุขุมวิทก็ยังพอใช้การได้ดีนะครับ ดูสวนน้ำพรครับมีการซ้อมรับพระราชทานปริญญาบัตรนะครับของสถาบันการพละศึกษานะครับมีความหนาแน่นนะครับตัวของศรีอยุธยาครับที่จะมุ่งหน้าสามเสนนั้นมีคิวค่อนข้างจะยาวนะครับเป็นช่วงที่จะเข้าตัวสามเสนครับทางด้านบนครับราชวิถีนั้นไม่เท่าไหร่นะครับแต่ด้านเหนือขึ้นไปอีกคือสุโขทัยวันนี้ถ้าเลือกใช้ขณะนี้เลือกใช้ราชวิถีจะดีกว่านะครับ มาดูกล้องกันบ้างนะครับภาพจะบอกทุกอย่างนะครับนี่คือแยกคลองเตยครับสำหรับตัวของถนนพระราม4นะครับยังคงไม่มีปัญหานะครับไปตามสัญญาณไฟดีครับ ดูกล้องที่ผ่านพิภพนะครับนี่เป็นส่วนของโค้งของสนามหลวงนะครับที่จะเลี้ยวไปทางซ้ายนะครับขึ้นสมเด็จพระปิ่นเกล้าครับถือว่ายังพอไปได้นะครับไปตามสัญญาณครับ ทางลงยมราชครับทางนี้ก็ถือว่ายังคงใช้การได้นะครับลงที่เพชรบุรีดีครับลงทางด่วนทางยมราชก็ถือว่ายังชะลอตัวนะครับแต่ลงได้ครับที่หลานหลวงครับ ดูที่แยกคลองตันแถมหน่อยนะครับมุ่งหน้ามาทางบางนาครับดูครับ ที่แยกคลองตันนะครับยังใช้การได้ครับรวมทั้งตัวสะพานข้ามแยกด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นสภาพการจราจรล่าสุดนะครับวันนี้ค่อนข้างจะขวักไขว่หน่อยนะครับคุณภาสิทธิ์คุณปานะแต่โดยรวมแล้วยังคงขยับเขยื้อนไปเป็นก้อนเป็นกลุ่มได้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่จ้อครับ
ขอบคุณค่ะ
เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าจอโลกเศรษฐกิจกับปิ๊กเทพกิจครับกลับมาติดตามนะครับวันแรกของบรรยากาศการรับซื้อน้ำยางสดปรากฏว่าค่อนข้างเงียบเหงาสักครู่ติดตามครับ